และผู้หญิง เขาบรรทมหลับไป
มาทำไม
มาเข้าฝันจ้ะ
โธ่ โธ่ ตื่นก่อนเร็วเขามาเข้าฝัน
มึงมาไงอ่ะ
พระองค์ท่าน อย่าเพิ่งกลัวเลยไหมคะ หม่อมฉันดาวเรืองมาดี มีเจตนาดีไม่มีอะไรร้ายแน่นอน
เออมันบอกมันมาดีว่ะ
เชื่อใจมันก่อน
นี่มันอยู่ในฝันกูใช่ไหมเนี่ย
เปล่า
เอ้า
กูยังไม่ได้นอนเลย
ผมยังไม่นอนเลยเหรอ
นอนไม่หลับ
เอ้าไอ้ที่มึงเห็นฝันกูได้ไงนี่ฝันกูได้เนี่ย
มีเห็นได้ ดูดมากแล้วหลอนไง ไปอยู่ในฝัน
โอ้
ดีดู
เห็นฝันกูด้วย
ดีดูดีดูนอนหลับ
เออเออ ดาวเรือง
ใช่จ้ะ
มันไม่กระดากกระด้างเหมือนอย่างที่เจอกับเราเมื่อกี้เลย
มันต้องมีอะไร
ว่าต้องลองหน่อยไหม
ลองสักหน่อย ไปตบเขาทำไม นั่งกัดฟันกึกกึกเดี๋ยวนั้นนะ
ไม่โกรธจ้ะ ก็บอกแล้วไง ว่าไม่โกรธ
อะไร อ๋อพระองค์ท่านจะทรงพระเหยียดไข่ไว้นะครับ
ขาอยู่
เหยียดขา
คิดว่าจะถีบ
เจ้าเขาไม่ทีครับ
มาไหมอ่ะเราเรืองเราเรืองครับมาไหมครับเราเรืองครับ
พระองค์ท่าน
จ๋า
ความจริงแล้วเนี่ยหม่อมฉันดาวเรืองไม่ได้เป็นคนร้ายกาจหรือก้าวร้าวอย่างที่พระองค์ท่านคิด
ไม่เชื่อหรอก
แต่หม่อมฉันดาวเรืองเนี่ยเป็นผู้หญิงที่อ่อนหวานคนหนึ่งเลยนะเพคะ
อ่อนหวานอะไรฝีมือเพลงดาบเก่งขนาดนั้นน่ะ
พระองค์ท่าน ที่หม่อมฉันมาเข้าฝันพระองค์ท่านในวันนี้
อย่าจับเสียว
หม่อมฉันอยากจะสอนความรักพระองค์ท่านนะเพคะ
สอนความรักเว้ย เชื่อใจไหม
เชื่อเขาไปก่อน
โอเค จะสอนยังไงกับดาวเรือง
ขั้นตอนแรก พระองค์ท่าน ลองมองตาหม่อมฉันสิเพคะ มองเข้าไปลึกๆมองเข้าไปข้างในตาเนี่ย มาเห็นอะไรไหม
เป็นต้อ เราเรืองเป็นต้อเหรอทำไมไม่รัก
เขาใส่คอนแทค
ฮะ
ไม่ได้ใส่
เขาไม่ได้เป็นเจ้าเขาไม่ได้ใส่เลย
ไม่ใช่
ตาใสๆนะ
โอ้
มาดูใกล้ๆ
ใช่ไปไหมล่ะ
ไหนเป็นยังไงบ้าง
กูไปอยู่ที่อื่นก่อนไม่เผื่อจะมีอะไรเพิ่มเติม
เป็น
มองเข้าไปลึกๆ
กินกิน
สมควรแล้วมันสมควรโดนแหละ
ให้มองตาเฉยๆจะเข้ามาใกล้อะไรขนาดนั้นล่ะ
เห็นแล้วดาวเรือง
เห็นอะไรจ๊ะ
เห็นความอบอ้อมอารีในดวงตาของดาวเรืองที่ข้าฟ้านรเมฆไม่เคยมองเห็นจากใคร
รู้สึกแล้วใช่ไหม
รู้สึกแล้วจ้ะ
ขั้นตอนต่อไป ไหนลองจับมือสิ รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ฝันกูฝันกู
ก็กูบอกกูนอนไม่หลับกูก็พูด
พูดแล้วไม่ยุ่งกูฝันของกูดิมึงจับได้ไง
เข้ามาในฝันได้ไง
อยู่ด้วยแต่ฉันนอนไม่หลับ
การจับมือหม่อมฉัน กับการจับดาบจับทวน อันไหนมันรู้สึกดีมากกว่าไหมคะ
จับมือดาวเรือง ฉันรู้
ทำไมต้องให้ตบ
ที่เนี่ยมันซาดิสจ้ะ มันซาดิส
จับเฉยๆไม่เป็นหรือไง
รู้แล้วดาวเรือง
จับมือแล้วรู้สึกเป็นไง
รู้สึกนุ่มมากเลยจับดาบจับทวนมันก็แข็งกระด้างทำไมมันช่างต่างกันขนาดนี้เนี่ย
รู้สึกแล้วใช่ไหมเพคะ
รู้สึกแล้วสิดาวเรือง
ขั้นตอนต่อไป ไหนพระองค์ท่าน ลองกอดหม่อมฉันสิ
กอดอย่างเดียวก่อน มันจะต้องมีอะไรมากกว่านี้
กอดอย่างเดียว
กอด กอดก่อนกอดก่อนเดี๋ยวถ้า
แล้วต้องทำอะไร
เดี๋ยวสะกิดเดี๋ยวสะกิดให้
ได้ได้ได้
กอดอย่างเดียว
ลองกอดสิเพคะ รู้สึกเป็นไง
มึงเป็นคนที่น่าสะอึกกามมาก ไอ้เวร
รู้สึกเป็นไงบ้าง
ไปต่อไปต่อไปต่อ
ไม่ต้องเกรงขาเดี๋ยวตะคริวกิน
เออ นับตั้งแต่มารดาของฉันตายไปนะฉันก็ไม่เคยได้รับไออุ่นจากใครเลย
โอ้ กอดผู้หญิงมึงก็นึกว่ากอดแม่ไอ้เวรมากอดมารดา
ไม่ต้องร้องไห้
โอ้เธออบอุ่นเหลือเกิน
อบอุ่นใช่ไหม
อบอุ่นมากๆเลยจ้ะ
ขั้นตอนต่อไป ไหนลองหอมฉันสิ
หอม
ไปไหนไปไกลกันแล้ว
ฮะ
ได้แล้วกูขอได้ด้วยได้ไหม
เฮ้ยดูก่อนก่อนยิ่ง หอมแล้วเว้ย
ลองหอมสิ
เอ้ยหอมแล้วเว้ย
อืม
หอมอย่างเดียว
ไม่มันขวางนะเออเอาไม้ออกไป
เร็วๆสิ
เหมือนมาดูลิเกสติไม่เต็มทุกแก
รู้สึกเป็นไงบ้าง รู้สึกเป็นไง
เออ ทำไมกูไม่มีโอกาสแบบนี้มั้งเลย
รู้สึกเป็นยังไงบ้างไหมคะ
รู้สึกอยากอยู่อย่างนี้ตลอดชีวิตเลย
แสดงว่าพระองค์ท่าน เริ่มรู้สึกถึงความรักแล้ว
นี่แหละเราที่เขาเรียกว่าความรักในดาวเรือง
ใช่ไหมคะนี่แหละที่เขาเรียกว่าความรักแต่ถ้าพระองค์ท่านอยากจะมีความสุข แบบจริงมากกว่านี้ พระองค์ท่าน ต้องไปหาหม่อมฉันดาวเรืองที่หลังวังนะเพคะ
หลังว่างกับดาวเรือง
หม่อมฉันจะรอ
จะอยู่ที่ไหนนะดาวเรือง
หม่อมฉันจะรอมอบความรักให้กับพระองค์นะเพคะ
อยู่ตรงนี้นานๆได้ไหมดาวเรือง
หม่อมฉันไปก่อนนะพระองค์ท่าน
ดาวเรือง ดาวเรือง ดาวเรือง
ไปก่อนนะ
ดาวเรือง
ถ้าดูตื่นนะลืมตา เอ้ยลืม
ตื่นง่ายจังเลย